สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่น วิ่งลูดแต่ละรอบนะพี่น้องส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็คือ การหาความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านระหว่าง เด่นรอบเช้ารอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวันนะพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเด้อพี่น้องแต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนไปดูวันที่21ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง วันที่21นะคะจะให้เด่นรอบเช้า6และ5เด่นรอบบ่าย2และ1นะคะทุกคนวันนี้หลุดนะคะพี่น้อง บนมา6 9 5 0 7เด่นมา5นะคะเข้าคู่59ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะใจให้2และ1นะคะทุกคนมา0 4 7 5 5ค่ะทุกคนรอบบ่ายหลุดพี่น้องมา5ของรอบเช้านะคะทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันหุ้นนิเคอิหลุดหมดเลยนะคะ6กับ1 FC ขาช่วงไหนที่หลุด FC หยุดก่อนนะคะหยุดพักผ่อนก่อนสัก 2-3 วันค่อยมาต่อใหม่นะพี่น้องมันจะเข้าเป็นช่วงหลุดเป็นช่วงนะคะทุกท่านใจก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ วันที่24นะคะจากที่ใจคำนวณได้วันนี้จะได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ60 69 67 62 63 65ค่ะทุกคน5นะคะ50 59 57 52 53 51นะคะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง รอบบ่ายนะคะ เด่นอยู่ที่0และ9เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ06 05 02 07 04 09ค่ะพี่น้อง9นะคะ96 95 97 92 94 93ค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ6509นะคะพี่น้อง60 69 65นะคะ5ค่ะ50 59 0กับ9รอบบ่าย06 05 09 9 96 95นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ4คู่นะคะวันนี้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะทุกท่าน2กับ7นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะทุกท่านคะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น62 67นะคะทุกท่านบ่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้อง5นะคะ52 57 0กับ9รอบบ่ายและ5กับ2กับ7เด่นประจำวันเป็น02 07 9ค่ะ92 97ประมาณนี้ค่ะพี่น้องสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ใจก็ หาสถิติวางไว้ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะถ้าท่านชอบท่านก็ตามได้ถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องมีของมีหลุดถูกเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุขูสุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ